วันนี้จะพาทุกคนมาสานใบมะพร้าวกันค่ะ เราลองไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่ามีความสวยงามมาก คือจริงๆแล้วนะ คือมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะ เราก็มาทำต่อให้มันเกิดความสวยงามขึ้นนั่นเอง ก็สามารถที่จะนำไปตกแต่งซุ้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเนาะ อ่า นี่เลยค่ะ เริ่มจากโคนนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นปลายของเขา เราจะสานแบบซีกเดียวนะคะ นี่เลยเราก็จะจับเขาเนี่ยโค้งลงมานะคะ โดยการขัดค่ะ ขัดไปเรื่อยๆ ทับลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายเลย รับรองว่าไม่มีหลุดแน่นอนค่ะ อ่า อย่างที่เราชี้นี่นะคะ ดูใหม่นะคะ นี่เลยเราก็จะโค้งมาจากซีกซ้ายใช่ไหมคะ มาทางขวา อ่า แล้วเราก็จะขัดลายมาเรื่อยๆ ก็คือยกหนึ่ง ทับหนึ่งนะคะ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะทำให้แน่นเนาะ ไม่หลุดค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ลายสวยมากอะ่ะ นี่ถือว่าเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะเนี่ย คือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบลายไหนนะคะ สามารถทำได้หลายลายค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ เราก็จะหยิบมาหนึ่งเส้น แล้วก็เราก็จะยกหนึ่งทับหนึ่งนะคะ เห็นไหม แล้วมันจะขัดกันเป็นลายขึ้นมาค่ะ มันก็จะเกิดเป็นแผ่นแล้วก็แน่นนั่นเอง แล้วก็จะเกิดเป็นลายอย่างที่เราเห็นนะคะ ก็บางคนอาจจะยกสองเนาะ ทับสอง ยกหนึ่งทับสอง ก็คือได้หมดเลยค่ะ ก็จะเป็นลายตามที่เรายกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเบสิกนะคะ ง่ายๆ ก็จะเกิดมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ สามารถไปตกแต่งซุ้ม หรือว่าตกแต่งอะไรที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะคะ